เนื้อที่ใช้นี่นะครับก็จะเป็นเนื้อน่องลายแบบนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะต้มให้นุ่มเปื่อยก่อนแล้วก็จะมี เครื่องในด้วยนะครับเครื่องในนี่เขาก็มีแบบสำเร็จมาแล้วนะครับที่ร้านขายเนื้อก็ซื้อมาเท่านี้แหละ2 ขีด ต้มเนื้ออารมณ์ดีก็คือเราก็ต้องใส่สมุนไพรนะครับสมุนไพรสายเขียว นี่นะครับเครื่องในนะครับก็ มีขายแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ นี่เนื้อน่องลาย ต้องต้มเนื้อน่องลายให้นุ่มก่อนนะครับอันนี้เขาก็นุ่มมาแล้ว ไม่ต้องต้ม ต้มน้ำก็ต้องใส่เกลือไปก่อน เสร็จแล้วก็ตามด้วย เนื้อน่องลายเลยนะครับ การต้มนี่ก็ต้องใช้ไฟอ่อนนะครับใช้เวลาต้ม2 ชั่วโมง
A few moments later.
นี่นะครับต้มครบเวลาแล้ว2 ชั่วโมง เปื่อยนุ่มยุ่ยเลยนะครับแล้วก็จะพักใส่จานไว้ก่อนยังไม่หั่นนะครับแต่จะรอให้ตัวเขาเย็นนะครับ โดยการเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนเลยให้เย็นก่อนนะครับแล้วค่อยเอามาหั่นเอาไปแช่ตู้เย็นมาเขาก็จะแข็งนะครับก็จะ หั่นง่ายได้ทรงนะครับถ้ายังไม่แช่มาเนี่ยมันก็จะนิ่มนะครับเละไม่ได้แช่แข็งนะครับแช่ห้องธรรมดา นี่ครับเราก็จะหั่นง่าย ได้ทรง แบบนี้เลย นี่สวยงาม เครื่องในซื้อมาก็ต้องเอามาลวกก่อนนะครับก่อนที่เราจะเอามากิน ก้นชามนี่เราจะใส่ใบกะเพรารองไว้เลยนะครับ เครื่องในที่เมื่อกี้เอาไปลวกแล้ว และนี่ก็คือเนื้อน่องลาย น้ำต้มนะครับ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดง น้ำปลา ผงชูรส กลิ่นสมุนไพรออกมาแล้วเนี่ยเราก็จะใส่พริกขี้หนูโขลกนะครับ พริกขี้หนูโขลกหยาบๆเสร็จแล้วก็จะตามด้วยมะนาวบีบลงไป มะนาวนี่ไม่ได้มีแต่เปรี้ยวนะครับนี่มีเค็มด้วยเค็มขี้มือ รสชาติเปรี้ยวเค็มเผ็ดไม่มีหวานชิมก่อน เป็นที่น่าพอใจแล้วก็พอ ตักใส่ชามเลยนะครับ นี่ครับอารมณ์ดีแน่นอน เนื้อต้มอารมณ์ดีพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ก็ถ้าได้ซดน้ำ โล่งคอนี่จะอารมณ์ดีเลยนะครับ ชื่นใจ ถ้ามีสมุนไพรก็ จะดีใหญ่เลย เนื้อต้มอารมณ์ดีขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ เนื้อน่องลายนะครับกับเครื่องในนุ่มเปื่อยแน่นอนนะครับว่า2 ชั่วโมงเลย ด่วน นี่ครับเรามีฉีกไปแบบกระจายเลยนะครับเนี่ย ก็จะเป็นต้มยำเนื้อใส่ใบกะเพรานี่เองนะครับ ไม่ใช่ต้มแซ่บนะครับต้มแซ่บนี่จะเป็นพริกป่นนะครับอันนี้จะเป็นพริกขี้หนูสดนะครับพริกขี้หนูสวน ตรงนี้ก็ตุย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 เลยนะครับ โอ้โห ลงคอเลยนะครับนี่ครับอารมณ์ดีอารมณ์ดีอ่ะต่อ เนื้อชิ้นหนึ่ง นี่นะครับเนื้อไปแช่ ตู้เย็นก่อนให้นิ่มนะครับให้แข็งนะครับก็จะได้หั่นง่ายๆ ถ้าตอนหั่นตอนร้อนๆนี่ก็เละแล้วครับเพราะว่าเขาเปื่อยมาก จะเละไปเป็นท่าเลยนะครับ เป็นไงครับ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 